ยาวไป
ใครรู้ตัวว่าสวยว่าหล่อเชิญนั่งเวทีเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยต้องขับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่ลุยลูกทักษิณลูกคอไม่ชอบเพลงฮาร์ดคอร์ชอบเพลงคาราบาว เด็กแมนเป็นเด็กแนวสายเดียวต้องอยู่กันเดียวเดียวก็ออกได้แล้วเงาก็อยู่ไปมันอดตายเปล่าๆเบื่อและคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก จนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกใน วันมาสุดใจ สัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวใจมันเศร้าสาวจนลาบา ยาวไป ขอเสียงให้กับสาวบ้านหน่อยเร็ว
สาวจันต้องตามสบายปฏิรูปชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบมสามยังไม่เข้ามสี่เลือกอาชีพสตรีขายบริการ เป็นบ้านเล็กเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมถึงชอบเพลงมา หลายใจความฝันเสียชาติทุกครั้งเลิกดีกว่า
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกใน ตบมือข้างเดียว เรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ ผู้ชายไม่เกี่ยว ความรักให้หัวบวกหัวลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาว่าสายตาสองเศร้าส่งไปทักทายกัน ร้องเพลงลาวสาวก็ร้องเพลงมา
หนุ่มร้องเพลงลาวสาวก็ร้องเพลงมา
ยอมรักที่กลางน้ำตะวันแดง เอ เอ พร้อมกันไป ความเหงาเป็นพวงพวงพวงหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวรานคนเหงายังคงได้คนเหงาสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน ร้องเพลงเบาสาวก็ร้องเพลงพอ ดอกรักพี่บานนะตะวันแดง ของแรงรวมด้วยช่วยกัน มันได้มันก็ดีกว่าเก่า เปลี่ยนตะวันบนดินให้เป็นดาวอยากจะเปิดร้านเหล้า ร้านบ่าวบาน บ่าวสาวบาน บ่าวกับสาวบาน สองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนานรักทอง รอบสุดท้ายแล้วเว้ย บ่าวสาวบาน บ่าวกับสาวบาน สองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนาน รักทรหด ขอบคุณครับพี่น้อง
มันเกินควบคุมแล้วพี่ งานวันนี้มันเกินควบคุมแล้ว
ขอขอเสื้อหน่อยได้ไหมครับหนาวหนาว
เสื้อก่อนเสื้อเสื้อ
เสื้อหายไปไหนคะ
เสื้อเสื้อ
โอ้โห
นี่ถ้ามีใครถ่ายไปลงโซเชียลโดนเลยนะพี่
อันนี้ถ้าพี่ไม่เก็บผมจะเก็บกลับบ้านแล้วนะคะพี่
เดี๋ยวผมเก็บครับผมอยากทำงานให้มันจบ
โอ้ เกินควบคุมแล้ว
อ๋อ
สุดยอดครับ สุดยอดมาก
ครับผม
ผมกำลังแกะพี่โอ้ยผมอายแท้เอาคนหน่อยนะเออเอาหน่อยเอาหน่อยอ่า อ่ะ
สวัสดีผม
ผมว่าเรามันกันมาก ผมว่าเราอุ้ย ผมหวั่นไหวนะยืนข้างผมหวั่นไหวนะผมพูดตรง
อย่านะ
ขอเสียงครับผม
อ่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาขอคะแนนสักหน่อยเนาะ
แนะนำตัวคร่าวๆนะแล้วก็ขอคะแนนจากทีมงานผมเชื่อว่ามันมาเยอะแล้วแหละแต่พี่ได้กว่านี้พี่ขอได้อีก
อ่า อย่าแผ่วค่ะพี่ Energy บูท
สวัสดีครับผมชื่อธีระนะครับเป็นเซลล์ ซี หนึ่ง กรุงเทพนะครับจากฝั่งปทุมครับผม
สวัสดีค่ะคุณนะคะ เป็นเซลล์ปทุมธานีเขต ซี สี่ ค่ะ
ฝากพวกผมทั้งสองคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดครับอย่าลืมนะพี่ผมเอาหมดนะผม นั่นแหละก็ก็ก็ผมเจอผมเอาหมดนะ
เกดไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวพี่แฮกเขาจะไปตามหาเสื้อ